สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาท่านมาเที่ยวที่ใต้เคี่ยม ตลาดใต้เคี่ยมที่นี่ละแมนะครับ อำเภอละแมจังหวัดชุมพร ก็มาดูบรรยากาศในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ที่นี่ใต้เคี่ยม ในช่วงเช้าๆคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าพอสายเข้ามาหน่อยเนี่ย คนจะแน่นเลยนะครับ ถ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนผมรีบมาแต่เช้าเลยนะครับ ตลาดใต้เคี่ยมเป็นตลาดที่ มีเสน่ห์เลยนะครับเนี่ยแม่ค้าก็โอ้สวยนะเนี่ย <laughs> เป็นตลาดของกินที่มีของกินเยอะแยะ อ๋อของพี่เนี่ยอ๋อปลูกเองนะครับอืม นะนี่ ของพี่ปลูกปลูกเอง
ข้าวต้มมัดคู่ละห้า
นี่ขนมจากนะครับนี่ก็เรียก ข้าวต้มมัดอืม
คนทำนั่นน่ะ
ข้าวต้มมัดนะครับ
คู่ละห้าบาท
ขนมจากข้าวต้มมัด อืมไม่แพงของอร่อยของอร่อยนะ
หากินที่ไหน
หากินยากนะครับ นี่ อะไรนะ อ๋อปลาแหนมปลาแหนมปลาแหนม โอ้ย ผัดไทยข้าวหลาม ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ นี่ มี อะไรเนี่ยลูกระเบิดอ่ะ <laughs> เรียกไม่ถูกเรียก มี เผือกมี มีมัน อย่างนี้มันเล็กๆเขาเรียกมันอะไรครับเนี่ย อืม มันมันผักกาดนะครับดูแม่ค้าสักนิดหนึ่ง นะครับก็เป็นบรรยากาศที่พามาให้ท่านได้ดูนะครับ ขนมมอดขนมมอดตรงนี้ แล้วก็ สังขยาน้ำเต้า
สังขยาสวยนะคะอร่อยด้วยค่ะ
อร่อยนะคะ นี่ และในช่วงเที่ยงเที่ยงวันนะครับที่ตลาดใต้เคี่ยมเนี่ยแม่ค้าเขาจะไปอ้อรอกันไปเนาะ <laughs> อ้อรำอ้อรำ อ้อรอหน้าหน้าร้านนะนะแกล้งว่าแม่ค้านี่นะครับเขาจะมา คำว่าอ้อรอของทางภาคใต้เอาว่าน่ารักแล้วกันนะมาก็คือมา สะดุ้งสะดิ่งมาเต้นรำอยู่หน้าร้านนะครับ นี่ดูเสน่ห์ของตลาดใต้เคี่ยมนะครับ นี่เขาจะเอา ไม้ไผ่เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มาเป็นกระบอก น้ำขายมาดูแม่ค้าและแม่คนสวยนี่เห็นไหมยิ้มหวานเลยนะครับ ถ้ามาตำต้องมาทางด้านนี้นะครับตำลาบยำเส้นอะไรเนี่ยดูพ่อค้าก่อนเนี่ยเห็นไหมหล่อไม่หล่อเนี่ยนะยิ้มหวานเลยนะครับตลาดใต้เคี่ยมเป็นตลาดไอเป็นตลาดที่มีเสน่ห์จริงๆโอ้ลิ้นควันแต่เช้าเลยพี่น้องนะ นะ ผมมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ มีคลิปเก่าๆท่านก็ ไปชมกันได้นะครับ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบนี่
เกียบอร่อยนะคะ
นั่นไงข้าวเกรียบอร่อยนะคะแม่ค้า นี่ทางด้านนี้เอ่อ เอ่ออะไรนะเนี่ย อ๋อนี่สดๆเลยนี่โอ้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนนะครับวันนี้เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีน นี่แม่ค้ามาสวยเลยเดี๋ยวตอนเที่ยงวันนี้จะสวยกว่านี้อีกมีการรำด้วยนะวันนี้สงสัยต้องรำจีนแน่เลย <laughs> ว่าไป เมี่ยงปลาทูนะครับของเจ้านี้ น้องหยกนะ อ่าน้องหยก เอ่อ แล้วก็จะมีขนมครก ขนมครกจ้าพ่อค้า นี่ โน่นเจ้านี้นะครับ สวัสดีครับ <laughs> นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ พามาให้ ท่านได้มองเห็นตลาดใต้เคี่ยมในช่วงเช้าๆซึ่งคนจะ ยังไม่เยอะนะครับเดี๋ยวพอใกล้ๆ เที่ยงวันเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะมาอ้อร้อหน้าร้านกัน <laughs> ยกแม่ค้าเออสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีเช้าๆเลยนี่
ดีเช้าเช้าเลย
อืมนะ
ตลาดใต้เคี่ยมจ้า
จ้าตลาดใต้เคี่ยมเนี่ยเสน่ห์ของตลาดใต้เคี่ยมนะครับความน่ารักของแม่ค้าขนม ของกินอร่อยนะครับแล้วก็บรรยากาศดี
อร่อยทุกอย่างเลย
นะครับ มาดู นี่เห็นไหมนี่กะปิกะปิใส่กะลาแล้วก็ อันนี้ปิ้งย่างนะครับหอมโอ้ยกินกับข้าวผมน้ำลายไหลเลยนี่เนี่ย <laughs> นะ เนี่ยหอมหอมฉุยเลยอืมหอมฉุยเลย นะครับมาหอมฉุยเลยของกินโบราณนะครับของกินโบราณมาหา มาหาทานได้ที่ตลาดใต้เคี่ยมอืมเนี่ยพาท่านวันนี้มีโอกาส <coughs> พาแขกเขาเข้ามาเที่ยวตลาดใต้เคี่ยมมาทางด้านนี้หน่อยนะครับมาดูหนุ่มๆหล่อๆของใต้เคี่ยมอ่าเห็นไหมยิ้มหวานเห็นไหมพ่อค้าแม่ค้าตลาดใต้เคี่ยมเนี่ยเขา อัธยาศัยความมีเสน่ห์ของตลาดใต้เคี่ยมเนี่ย ไปแล้วต้องกลับมาเอ่อเยี่ยมตลาดใต้เคี่ยมกันใหม่ นะครับหลายครั้งแล้วที่ผมมาตลาดใต้เคี่ยมนี่สวัสดีครับ <laughs> หมูเตค่ะ โอ้นะซาลาเปาขนมเค้กเนี่ยนะครับอ้าวมาดูมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับครับนี่คือบรรยากาศ ในช่วงเช้าคนยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะเดี๋ยวพอใกล้เที่ยงนี่ คนจะแน่นเลย นี่บรรยากาศมาให้ดูกันอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายนะครับที่ผมขอ